เอาเราขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ GTA San Andreas นะ แล้วก็มาต่อกันเลยเนาะ
I know it's you, you stinking perro.
Look, just say what you gotta say. I ain't interested in the stupid games.
Stupid games? This is my heart you play with.
What?
เอ่อ
Look, you, damn. Gotta change my number.
<laughs> แค่ทารีน่านะมันโทรมาป่วนเรา
Hey, if you don't need it no more.
And I'm not in the mood for this.
อุ้ย อีเคคันนี้สวยจังว่ะ Ford จี ที
Oh, another stupid bitch stuff.
เดี๋ยว เรา เดี๋ยวเราไปทำ quest ของเรากันต่อนะ ที่อ่าที่ไหนวะ รูปรูปเงิน รูปเงิน อยู่ไหนวันนี้อ่ะอ่านี่ไง อ่า ไปหาบูซี่ซังกันนะ โอ้คันนี้ดูแรงเอาเรื่องนะ Ford จี ที แรงแรงจนดิฟ
Come on, man.
มาเมืองนี้มีแต่มีแต่รถแรงๆ พอไปอยู่รถซันโตสโอ้โห มีแต่รถแบบรถกากๆไอ้เหี้ยเต็มไปหมดเลย รถชาวแก๊งอะโลไรเดอร์บ้าง โอ้โห อะไรแต่ละอย่าง โอเค เรามาถึงที่หมายกันแล้วนะ อ่ะ แค่เดินทางก็ผ่านไปแล้วนาทีหนึ่งยังไม่ทันทำยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ มาปั๊บ แต่เลือดเราน้อยป่ะ มันจะรอดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย รอดไม่รอดก็ไม่รู้ละ
Now, I know you blind, man, but you gotta see this.
<laughs> ฉันรู้ว่านายตาบอดนะ
So what's the prognosis? Is this just going to be extremely difficult, or next to impossible?
แต่ มึงอธิบายแผนให้คนตาบอดฟังเลยนะ
Hear me out on this, homie. All right, the cash room is on the bottom level. There's a bunch of rooms and a tunnel under the whole building with access to the casino floors at either end of the complex. All right? Now, security consists of C C T V, a key code access,
อะไรวะน่ะแมงวันเหรอ
and in places,
อ๋อโอเค โอเค
a swipe card.
Hey,
เพิ่มเสียงดังก็ไม่ได้
again?
Oh, my bad. Have it.
Ah, don't worry. It's good practice for when we finally get a crew in on this.
Yeah, I know.
Hey, boss, this arrived for C J.
Hey, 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 hey! Damn, man. Now we seen the plan.
Well, then we've got our first recruit. Come on in and shut the door.
กล่องอะไรเนาะ
All right, cool. This the security card reader that Zero sent over. Now all we need to do is get one of those cards.
อ่ะ
Luckily, there's always one guaranteed weak link in any security setup. The human heart.
เอ่อ ยึดคารากูล่าเพลสคาสิโน โอเค แป๊บหนึ่งนะ ข้างหน้ารถติดหรืออะไรวะนะแต่อุ้ยอ๋อซีเจตัวจมดินกี่นี่ไม่ซีเจจะได้ถืออูซี่คู่เนี่ยผมทนใช้อูซี่
I got an eleven fifty-four right in front of me.
ดีตำรวจไม่จับกูอ่ายังไม่ถึงยังไม่ถึง ตรงนี้โอเคยุงเยอะยุงเยอะทำอะไรเนี่ยตามเธอไป
Another shift over. See you tomorrow.
อย่าทำให้เธอตกใจเทคฮะติดติดเหลืองเคมีติดเหลืองแต่ไม่เป็นไรผมไม่ทำเพื่อเงิน
Damn it.
ผมทำเพื่อให้ทุกคนรู้ว่ามันมี quest อะไรบ้างโอ้โหเป็นลำเลยนะ
These Santos bitches can't see me.
นี่ไง
Wow, it's nice and tight.
I'm sure you'll squeeze in just fine.
โหดู ชุด
Let's have a look.
ดูชุดสี
Perfect. Oh, hi, Benny. Yes, Master. I'm just trying it on. You got yours? Cool. I'll see you at my house in a short while.
ซีเจยืนดูด้วยโอเคเฮ้ยเสียดายภาพมันแปดบิตไปหน่อยโอเคไปเอาชุดชุดอะไรวะเนี่ยอุ้ยแบล็กแมนไม่ใช่แบทแมนนี่แบล็กแมนแถมใส่หมวกคาวบอยด้วยอุ้ยเสียงหมาเห่าเสียงหมาเห่าครับท่านผู้ชมขออภัยด้วยเสียงหมาเห่าหมาเห่าหมาเห่า โอ้โหมา เอ้ยมึงเลิกเห่าก่อนได้ไหมมึงรบกวนการอัดคลิปกูเนี่ย จะอัดใหม่ก็ไม่ได้ ไม่ใช่อะไรอัดใหม่ไม่ใช่อะไรนะ ผมต้องทำใหม่ผมขี้เกียจ โอเคบ้านหลังนี้ เราต้องรออาฮา ไอเนี่ยแหละ
This ain't gonna be pretty.
โหของดีซะด้วย <laughs> อันเบลเริ่ม แบ็กแมนครับ แบ็กแมนมาส่งพิซซ่าครับ
The door's open, Master.
โอ้โหดูโอ้โห นี่บ้านมันเลยเนี่ย
Come on in. I'm ready for you.
You've been a naughty girl.
Oh, I know. I know.
Spit it out, filthy worm.
You'll never break me.
Hey, if you good, I'll punish you more.
Oh, Benny, you minx.
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ผมไม่ต้องตัดเลยเลยนะ You have other girlfriend you will have by ner for before you get key card โอ้ อ้าวฮะปัดปัดโถ
You better just move along.
Well, now I only have twelve
อ่าท่านผู้ชม ทำอะไรทีเนี่ยมันว่างอ่ะ งั้นเราเราไปคาสิโนก่อนก็ได้มั้ง เราว่างด้วยปัญหา ไปอย่าไปเจอกันที่คาสิโนครับท่านผู้ชม
Five minutes later.
โอเคเรามาถึงละ จะได้ว่า quest นี้มันต้อง ทำให้เราได้คีย์การ์ดก่อนนะเราต้องอยู่กับ แฟนคนนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะแฟนคนใหม่ อ่าเอ้ย quest ทำได้อยู่โอเคคือคีย์การ์ดเนี่ยเราต้องพยายามแบบอ่ารักษาความสัมพันธ์กับเธอเรื่อยๆนะ จนกว่าเธอจะให้คีย์การ์ดเรานั่นเองนะถึงจะไปถึง quest เอ mission ต่อไปได้นะ เราดูนี่ก่อนดีกว่า
It seemed impossible to keep a secret around here. I would have thought the size of the room would keep the numbers down.
Hey, speak up! We can't hear you back here!
I appreciate your input, but please, fuck off.
What'd he say?
<laughs> He said fuck off. Come on, let's get out of here.
Hey, what are you still doing here?
I live here.
Oh, okay. You can stay.
Great.
Hey, where's the coffee and donuts?
เฮ้ยคุยแผนมึงจะแดกตรงนั้นอีกเหรอ
Okay, look. I'ma go shut off the city's power source. Woozie, look after these fools for me.
Okay. Now, the important thing to remember with a plan like this is that nothing can go wrong.
เออมันไม่มีปัญหาหรอกเพราะมึงตาบอดไอ้เหี้ยมึงตาบอดมึงจะเห็นได้ยังไงอ่ะแปลเครื่องบินเหรอเอาตัวเปิดไปสุดๆด้วยเลือดเลือดแล้วก็ยังเท่าเดิมนะเออจะเอาเครื่องบินไปทำอะไรวะขึ้นเครื่องบินอ่าไปไหนอ๋อโอ้โหมันเปิดอย่างนี้เหรอวะไป jump point อืม jump point ตรงไหนวะโอ้ตรงนี้อ๋อน่าจะเป็นอืมถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นโรงไฟฟ้าหรือเปล่าวะอ่าวนวนวนกลับมาใหม่บินให้สูงสูงที่จะทำได้นะบินให้สูงที่สุดที่จะทำได้แล้วก็วนกลับไปใหม่อืมน่าอยู่แถวๆนี้โอ้เราเราเลยมาไกลมากสูงจริงนะบอกเลยกว่าจะเจอวงแหวนอะขับวนอะเป็นสิบนาทีอะผมเคยทำอยู่อ่าเจอแล้วแป๊บเดียวเท่านั้นนี่เห็นไหมความเชี่ยวชาญนี่มันสุดยอด โอเคแค่โดดลงครับ ให้เครื่องบินมันหล่นไปเอง หล่นไปไหนวะ มาละ ทำไมทีเจมันเก่งจังวะ โอ้ไปเบิดตรงนู่น ซีเจนี่ เรื่องเรื่องแบบนี้ซีเจไม่เก่งวะ ปัง ผมลืมกลางร่มผมนึกว่าเล่นเหมือนเล่นผับจี นึกว่ามันจะกลางให้เอง เราต้องกลางเอง ผมลืมผมลืมขอโทษท่านผู้ชม ผับจีถ้าเกิดผับจีมันถึงระยะมันจะกลางให้แต่คราวนี้มันผมลืมไปว่ามันเป็น จี ที เอ เล่นผับจีมากไปหน่อย ขอโทษครับท่านผู้ชม ทำไมทำไม
Five minutes later.
เอาใหม่เอาใหม่ ก็แค่โดดร่มอะแค่นั้นเอง ไม่จะยากเลย นะอย่าลืมกางร่มด้วย อ่ะวนวนไปเรื่อยๆก่อนวนไปเรื่อยๆวนวน เรื่องการโดดร่มนี่ผมนี่ชำนาญผมเล่นพับจีมาเยอะ ยุงก็เยอะโอ้โห ถึงไหมวะ มันถึงแหละ แต่อย่าเลยก็พอ เดี๋ยวจะเหนื่อย ถึงไหมวะ คือมันกัดอะไรยากเว้ยไม่ใช่พับจีอะ โอเคค่อยๆไป ต้องถึงต้องถึงละถึงละ ค่อยๆไปแลนดิ้งไป ระดับ C ระดับ ซี เจ ละ คือการโดดร่มมันขี้ประติ๋ว มีอย่างอื่นยากกว่านี้ เอ๊ะ อือ อือ โอ้ซีเจโคตรแม่น ไม่อยากจะเชื่อ ว่าเราทำเราจะทำได้ เราต้องสเตลเข้าไปนะ อย่าให้ ยามรู้ตัว ง่ายๆ เพียงใช้มีด แต่ถ้าคุณมีเลื่อยจะง่ายกว่า <laughs> เฮ้ยคราวนี้มัน โอ้โห บังคับใช้มีดแล้ว เซ็งชิบหายเลย ดิวโดปะ ต้องใช้มีดด้วยวะ เราต้องใช้มีดอ่ะ โอ้โห ต้องแสดงว่าต้องไปหาเลื่อยใหม่อีกแล้ว อ่ะ รอ ซีเจรองั้นแหละ ยุงยุง ยุงเยอะ ช่วงนี้ แตก ปั๊บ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  จุกจุก เฮ้ยมองซ้ายมองขวา เข้าไปเข้าไป ยังไม่รู้ยังไม่รู้ แตก อะไรวะเนี่ย อ๋อ วางระเบิด ใส่
Sign of him yet?
ใส่ generator ง่ายนิดเดียว อ่า ระเบิด ระเบิด ระเบิดอยู่ไหนอะ ไปเอาจากไหน ไหนวะ เหมือนได้ระเบิดมา ไม่ได้อะไม่ได้ระเบิด อ๋ออ๋อ อ่า โหไอ้เฮียหน้าด้านจังวะ ข้อดีของการมีพกปืนพกเก็บเสียงมันดีเนี่ยแหละ แบบนี้เลย ไปอยู่เก้านัด ใช้ให้คุ้ม โอเค กูอยู่ในนี้กูยังยังจะติดดาวอยู่นะ โอเค เหลืออีกหนึ่ง กระสุนเก็บเสียงเรายังเรายังเหลือด้วยซ้ำนะ โอเค ครบละ ไป
Shit, they must have took a wrong turn someplace. What the fu- Oh, shit, somebody done locked the hatch.
We've got him trapped. There's no way off that ledge.
ตำรวจมา นี่ ดีเจโดดหนี โอเค ผ่าน และโชคดีที่มีเรือแถวนี้ จะได้ขึ้นบกง่ายๆ โอเค ไปไหนต่อ ที่เดิมนะ เอ่อ เราต้องไปทางไหนวะ เฮ้ย เครื่องบินสถานทัพบก โอ้กูจอดเลย จอดเลย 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 ลำนี้ดีกว่า โอ้โห ขึ้นแบบนี้เลย โอเค เฮ้ย หนักหนักหนัก หนักขามันเนี่ย อืม บ้าหรือเปล่า ใครลงรันเวย์ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะ ได้ด้วยการขับเครื่องบินแล้วก็โดดร่มลงมา แล้วก็ฟังแผนของวูซี่ต่อ เอ้ยไม่ใช่ วูซี่ต้องมาฟังแผนของเราต่อ
All right,
คอป วิว
here's the plan.
มิชชั่น คอปวิว
It's all about the art of deception. While I get as much heat on me as possible, y'all get away with the green.
Question, how does the Mafia normally move cash out of Caligula's?
Bingo. Stripes for Mister Zero here.
Hey, good job, you little ass kisser.
<laughs> Thanks. Ow. Ow.
So, we gonna steal ourselves an armored car and respray it so it looks like one of the regular trucks.
ช่างเทคนิคของเรา นะ ซี โร่
What about the police escorts? Whenever they move cash around, they use police motorcycles as outriders.
Exactly what I was thinking. Come on, come with me, and we gonna go get some cop wheels.
ทายาให้แป๊บนึงนะ
You get the Packer, hit the Julius Thruway and keep moving. I'll steal the bikes and get them to you.
เจจะลุยเดียวเหรอวะ อ๋อไป ไปเอารถตำรวจ รถมอเตอร์ไซค์ตำรวจนะ เพื่อเป็นการอ่าวางแผนปล้น ตัวที่เราจะปลอมตัวเป็นตำรวจนั่นเอง ขับไปตามจุดสีเขียวเลยนะ ปาร์ตมีฮอ
Get off that bike.
ไอ้เหี้ยฮอจอดด้วย อ่ารถ รถขนไอ้มอไซค์เราจะอยู่ไอ้รันเวย์ตรงนี้นี่ไงไอ้ตัวเนี่ยเองนะครับ มันขับอยู่แถวนี้แหละ เอาไปขึ้นรถ แล้วก็แค่นั้น ปัญหาต่อไปคือเราต้องหาให้เจอแค่นั้นเองว่ารถเราอยู่ไหน อ่าใกล้ๆเลย อ่า นี่ไง โอเค ได้คันที่หนึ่งมาละ เข้าใจ เข้าใจยากยาก โอเค ติดสองดาวก็ไม่เป็นไรนะ ขับไปเลยก็หายติดดาว ไม่ต้องห่วงนะ ตามใต้สะพานมันจะมีรถดาวให้อยู่ละ ขับไปเรื่อยๆก็เจอ มันจะชิวๆหน่อยนะครับท่านผู้ชม มันก็ไม่มีอะไรอะ นอกจากเอามอเอามอไซค์เฉย เชี่ยกูเกือบทำรถคว่ำ อ่านั่นไง ขอโทษแต่ผมต้องการรถคันนี้
You think you hard, huh?
อืมใกล้ๆเลย จัดเลย โอเค ได้อีกคันหนึ่ง อุ้ยเชี่ย มึงจะรีบไปไหนเนี่ย โอ้โห เอาไอ้เหี้ย
You dick!
อ่ะรถดาว <laughs> แม่งก็ลายอ่ะ โอเค ครบแล้ว เฮ้ย
Okay, that should do us. Take care of those bikes. Now get out of here.
โอเค ถือว่าภารกิจวันนี้เสร็จสิ้นนะ
It's just a car.
ก็ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะ แต่วันนี้ก็ สวัสดีครับ